บ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณม่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทุกท่าน
ค่ะ ค่ะพี่กวี เห็นเดินสายเพียบเลยเดินสายซื้อหุ้นหรือขายหุ้นคะ
<laughs> จริงๆต้องบอกนิดนึงก่อนเรา ไม่ได้เปลี่ยนมุมมอง อะไรในตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าเราก็
ค่ะ อืม
นะในตลาดหุ้นเราก็พยายามหา จังหวะและโอกาส ในการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองภาพ ตลาดหุ้น โดยรวมเนี่ย เราเหมือนอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของหลายๆปัจจัยนะ อย่าง เราจะเกิดความสับสนแล้วก็ถูกดึงความสนใจไปอยู่เหมือนกันเวลาผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนประกาศออกมา มันก็จะเห็นว่าเอ้ยมันก็ดีกว่าคาดนี่นาอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างบริษัท จดทะเบียนในประเทศสหรัฐประกาศออกมาเนี่ยก็ประมาณ 70-80% ของบริษัทที่ประกาศออกมาแล้วทั้งหมด ส่วนใหญ่ก็ดีกว่าคาด มันก็ทำให้เราเกิดความ สงสัย นะครับแล้วก็ ตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ย มันกลับแย่เอ้า
ค่ะ
เศรษฐกิจแย่ทำไมกำไรดี <laughs> แล้วก็ เศรษฐกิจในเอเชีย หรือแม้กระทั่งโอเคอาจจะมีประเทศจีนที่ดีนะครับแต่ในเอเชียประเทศอื่นอย่างญี่ปุ่นหรืออะไรพวกนี้ก็อย่างหรือในยุโรปเองจริงๆเศรษฐกิจก็ดูแย่เนาะ
อืม
แต่ทำไมผลประกอบการออกมาดีแต่อันนี้ก็เลยแบบมันรู้สึกดูเหมือน
ค่ะ
ดึงความสนใจไปพอสมควร แต่เราก็ต้องมาทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าไอ้ผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าคาดเนี่ย จริงๆอ่ะมันปรับลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะ คือนักวิเคราะห์เนี่ยตอนเจอเรื่องของSVB Bank ไปอะครับที่ล้ม แล้วก็เจอ First Republic Bank เข้าไปอีกนะครับแล้วก็มี Signature Bank ก็3ธนาคารที่เป็น Regional Bank นะล้มเนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มีการปรับประมาณการกำไร ไตรมาสที่1ลงมา เพื่อแบบไม่ได้ให้เวอร์จนเกินไปครับพอมันออกมาจริงมันก็เลยดีกว่าคาดแต่มันก็ลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่โดน ตัวเลขนี้หลอกนะครับว่าเอ๊ะมันดีกว่าคาดแสดงว่ามันดีใช่ไหมไม่ใช่นะครับมันลดลงน้อยกว่าที่คาดดีกว่าอย่าบอกว่ามันไม่ลดลงอ่ะอันนี้คือประเด็นที่1
อืม
2 ก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ชี้ชัดแล้วล่ะนะครับว่ากำลังเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจที่หดตัวซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมากระทบเศรษฐกิจในเอเชียในที่สุดนะครับ สัญญาณชัดขึ้นเรื่อยๆในหลายๆตัวนะครับทั้งที่ประกาศวันนี้เองเนี่ยเมื่อคืนก็มี Conference Board Consumer Confidence นะครับ ออกมาติดลบซึ่งไม่ดี ติดลบนี่คือดัชนีขยายตัวติดลบนะครับ ไม่ดีเลยแล้วก็ มีก่อนหน้านี้มี retail sales ก็มาไม่ดีนะครับแล้วก็ activity นะครับตัวเลขดัชนีชี้วัด กิจกรรมทางเศรษฐกิจของแต่ละรัฐนะครับ ก็จะไม่ดีแทบทุกรัฐยกเว้นรัฐเดียวคือนิวยอร์กนะก็เข้าใจเขาเพราะนิวยอร์กเป็น เมืองที่มีประชากรค่อนข้างเยอะนะครับการจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะพอมีอยู่ ดังนั้นตัวเลขหลายๆตัวเนี่ยมันก็เริ่มสะท้อนว่าได้รับพิษ ของดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับสูง อยู่ในระดับมากพอสมควรละนะครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่2ที่เราค่อนข้างกังวลว่าเราจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจหดตัววิกฤตหนักแค่ไหนนี่เรายังพูด ยังไม่ชัดในตลาดนะครับยังไม่ชัดก็จะมีคำว่า soft landing กับ hard landing นะครับแต่ว่าคำว่า no landing หายไปแล้วนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะออกไปในทาง soft landing ซึ่ง พอเป็น soft landing ตลาดหุ้นก็จะไม่ได้ reaction รุนแรงเท่าไหร่แล้วก็จะเห็นดาวโจนส์เนี่ยก็ยังดูเหมือนจะพยายามยืนอยู่ได้นะครับแต่ในความรู้สึกของผมอะ ผมมีความรู้สึกว่า ด้วยดอกเบี้ยที่ขึ้นมาเร็วและแรงที่สุด เป็นประวัติการณ์ นะครับในเวลาปีเดียวขึ้นจาก 0 ถึง 0.25% เนี่ยขึ้นมาถึง 5 ถึง 5.25% เนี่ยก็คือขึ้น 5% ภายในเวลาปีกว่าๆไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา แล้วก็การดึงสภาพคล่องออก ก็ไม่ธรรมดา แล้วการบี้มีธนาคารล้ม ก็ไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะ Credit Suisse ในประเทศทางยุโรปและ UBS ก็ไปซื้อมาซึ่งผมว่า UBS เนี่ย ไปเอา Credit Suisse มาเนี่ยน่าจะโดนลากลงด้วยซ้ำ นะครับเพราะว่าไปเอาของไม่ดีมานะฮะแต่ก็ต้องเอามาตามจริงๆถ้าเป็นความรู้สึกผมเป็นผู้บริหาร UBS เนี่ยถ้าไม่โดนบังคับโดยสวิสรัฐบาลสวิสคงไม่อยากเอามาหรอกนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ต้องจำใจที่จะต้องเข้าไปช่วยนะครับคราวนี้ ด้วยประเด็นทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ตลาดยังไม่ได้เปลี่ยนมุมมองว่า ขาลงเนี่ยมันยังไม่จบหรอกนะครับ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยมันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับสังเกตว่าถ้าเรามองหุ้นแยกเป็นกลุ่มจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มที่เริ่ม นิ่งแล้วพอที่จะไปได้อยู่เนี่ยมันจะเริ่มหันกลับมาสนใจในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ domestic play มากขึ้นละ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เราให้เดลต้าลากๆถูๆกันไปเรื่อยๆนะครับดัชนีค่อยๆขยับขึ้นเดลต้าขึ้นอยู่ตัวเดียวตัวอื่นลง แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าตลาดเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศเพราะว่า ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะดูแย่นะแต่เศรษฐกิจ ในประเทศเองเนี่ยยังดูค่อนข้างสดใส นะครับ การฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย ถึงแม้ว่าจะถูกปรับประมาณการลงบ้างขึ้นบ้าง แต่ก็ยังอยู่ในระดับปีนี้เกินกว่า 3.5% นะครับก็ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว ปีหน้าก็ยังมองกันอยู่ในระดับเกินกว่า 3.5% เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นจุดที่ดีของเรานะครับ และเงินเฟ้อของบ้านเราก็ลงเร็วและแรงกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะราคาน้ำมันลงเนี่ยจะมีผลกับเงินเฟ้อบ้านเราค่อนข้างเยอะ ตรงนี้มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นไทยดูน่าสนใจโดยเฉพาะ การกระตุ้นการบริโภคในประเทศ รัฐบาลชุดใหม่มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น พรรคไหนก็ตามนะครับ ดูจากนโยบายที่แปะ ตามป้ายนะครับ เมื่อวานนี้ป้ายล้มเยอะมากเลยนะครับ ไปซ่อมด้วย
<laughs>
<laughs> ลมมันแรงมาก แล้วมีคุณม่อนรู้ไหมว่าผมขับรถอยู่ตอนช่วงลมกำลังพัดแรงๆช่วง4 โมงกว่า มันมีป้ายหนึ่งอะเกือบมันปลิวใส่ผมอะ
โอนรถโอ้ตายละน่ากลัว
ผม ถ้ามันหล่นใส่รถผมนี่เนี่ย ผมจะไม่เลือกพรรคนั้นนะเนี่ย <laughs> อันตรายมากเลยป้ายอ่ะ โอ้ยตายแล้วไปดูแลกันด้วยนะครับ แต่ว่าดูตามป้ายแล้วมันก็จะเป็นนโยบายเน้นการบริโภค ในประเทศเป็นหลัก เพราะฉะนั้นคุณม่อนเรามานึกถึงภาพเราเอานั้นเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องภาพระยะยาวกันไปแล้วนะว่ามีความเสี่ยงตลาดหุ้นยังอยู่ในช่วงขาลง อันนี้เราเคลียร์ชัดกันละตั้งแต่หลายอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีเลยดีกว่า แต่ว่าระยะสั้นเนี่ยผมยังมองว่าหลังจากคือตอนนี้ตลาดมันจะค่อนข้างผันผวนด้วยจากเหตุผลว่าเรายังรอประชุมผลประชุมธนาคารกลางสหรัฐวันที่3พฤษภาคมที่ซึ่งพอเราจะรู้วันที่3คือคืนวันที่3วันที่4เราหยุดไง เราไม่รู้ เราจะไม่รู้คือเรารู้แต่เราจะไม่สามารถ reaction ใดๆได้เลยกับตลาด
ทำอะไรได้
จนถึงวันที่8นู่นเนี่ย ดังนั้นเนี่ย
โอ้ยาว
ตลาดหุ้นก็เลยไม่กล้าที่จะแบบเข้าไปเก็งกำไรในช่วงนี้แล้วก็พอเลยจากวันที่8ที่เราเปิดตลาดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอการเลือกตั้ง วันที่15พฤษภาต่ออีก14พฤษภาต่ออีกบอกวันเลือกตั้งผิดไปเนี่ย <laughs> บอก14พฤษภาต่อไปอีกดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ช่วงนี้มันดูแบบไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปเบ็ด แต่เอางี้ พอหลังเลือกตั้งเสร็จแน่นอนความมั่นใจเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยผมบอกได้เลยว่าช่วงแรกมันอาจจะยังไม่ชัดเจน แต่การเคลื่อนไหวเริ่มต้นก็คือเราจะเริ่มต้นจากพรรคที่ได้คะแนนเสียงมากก่อนถูกไหมครับ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วล่ะว่าคะแนนเสียงของพรรคไหนเนี่ยน่าจะได้มามากที่สุดตามโพลหลายๆพรรคหลายๆโพลเนี่ยก็สรุปภาพรวมกันนะก็น่าจะเป็นเพื่อไทย นะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างพรรคไหนพรรคหนึ่งเป็นพิเศษนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะวิเคราะห์เชิง
ค่ะเอาเรื่องจริง อืม
สถิติมากกว่าสมมุติถ้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ได้คะแนนเสียงข้างมากดังนั้นสายตาก็จะจับจ้องไปที่พรรคนี้ละว่าจะจัดตั้งรัฐบาลได้ไหมแล้วก็อาจจะมีการเก็งกำไรว่าสมมุติถ้าจะตั้งรัฐบาลได้แล้วเขามีการ ออกนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทจริงๆมันก็จะรู้สึกว่าตลาดก็อาจจะคิดไปว่าเอ๊ะถ้ามาตรการนี้เอาออกมาใช้จริงใครได้ประโยชน์ผมเชื่อว่ามาตรการนี้ออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเงื่อนไข เข้ามานะครับว่าโอเค4กิโลอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับเป็น10กิโลก็ได้อันนี้เรื่องหนึ่ง สองผมว่านโยบายเนี้ยอาจจะให้ใช้ได้เฉพาะผู้ประกอบการอันนี้ผมพูด แค่คาดเดานะครับ แต่ว่าถ้าเขาอยากจะได้แวตคืนอ่ะ เขาจำเป็นที่จะต้องบังคับให้การซื้อเนี่ยต้องผ่าน บริษัทที่มีแวต
อืมใช่ค่ะ
เป็นหลักเพราะว่าคนที่จดทะเบียนแวตก็จะต้องไปจดทะเบียนภาษีนิติบุคคลด้วยเขาก็จะได้แวต
อ๋อ
แล้วก็ภาษีนิติบุคคลตามที่เขาต้องการ นะครับนั่นหมายถึงว่าเขาอาจจะได้
หมุนเวียน
ถ้าทำตรงนั้นเนี่ยเขาจะได้ 70,000 80,000 ล้านตามที่เขาต้องการจริงๆถ้าบังคับ
กลับมาอืม
ใช่ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่านโยบาย คนละครึ่งเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยคือคนที่ไม่ได้จดแวต ถูกไหมเพราะว่าเขาไปใช้ที่ไหนก็ได้แต่พอเป็นนโยบาย10,000
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อใช่
บาทเนี่ยกลายเป็นว่า ก็จะคนที่จดทะเบียนแวตก็กลายเป็นว่า 7-Eleven กักเดือนที่คนละครึ่งไม่ช่วยเขาก็นโยบายนี้จะช่วยเขาโฮมโปร
อืม อืม
คอมเซเว่น
ค่ะ
นะครับ
พวกจัดตั้งห้างหุ้นส่วนบริษัทต่างๆที่จดแบต
ใช่จำเป็นหรือว่าถ้าใครคือผมก็ไม่รู้ว่าจะจดแวตทันไหมเพราะว่าเขาต้องให้ใช้ภายใน6เดือน
เออจะได้ประโยชน์
ดังนั้นเนี่ยคนที่จดแวตไม่ทัน หรือบางคนที่ไม่ได้จดแวตเนี่ยผมว่าจริงๆก็คงจะมีประเด็นที่ไม่อยากจดแหละ <laughs> แล้วเขาก็ไม่ให้ซื้อออนไลน์ด้วยนะม่อน
อืมใช่ใช่ใช่เออ
ถูกปะ เขาไม่ให้ซื้อออนไลน์ด้วยดังนั้นเนี่ยพอไม่ให้ซื้อออนไลน์ แล้วก็อยากจะให้ผ่านระบบแวตแล้วก็อยู่ในระยะที่พอไปได้นะครับมันก็เลยเหลือแบบ
อืม
ร้านที่มีสาขาเยอะๆนะครับอย่างเช่นเราเป็น MK สุกี้ไง กินข้าว
อ่านึกออกนึกออกจดแบตอ่า
แบบ จดแวตM คุณก็ต้องไปกินอาหารที่ M คุณก็ต้องไปจับจ่ายใช้สอยอะไรที่เป็นแกดเจิตที่ใกล้บ้านแล้วมีแวตนะก็จะเป็นกลุ่มพวกคอมเซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น แมคโคร โฮมโปร นะครับ แล้วก็ M ร้านอาหารนะครับ หรือจะเป็นการจ่ายไปเที่ยวโรงแรม ถูกไหมท่องเที่ยว
ค่ะ
กินอยู่ท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้โรงแรมที่มีแวต
อืม
ก็จะได้ประโยชน์เช่นเซ็นเทลนะครับ วิลันดาอะไรประมาณที่มีโรงแรมอยู่ในประเทศเยอะๆนะครับ
เอราวัณ
เอราวัณนี่ตัวดีเลยน่าจะได้ประโยชน์
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้นถ้าเราจะเก็งกำไร หลังเลือกตั้งแล้วเอาแบบว่าเฮ้ยเราไม่ต้องกังวลเพราะว่าหุ้นกลุ่มที่เราพูดเมื่อกี้นี้เป็นหุ้นพื้นฐานดีทั้งนั้นเลย สมมุติถ้าไม่ใช่เพื่อไทยสมมตินะ10,000 บาทเนี่ยจบไปมาสมมติถ้าว่าไม่ใช่เพื่อไทยเริ่มเปลี่ยนเป็นอีกทางขั้วหนึ่ง หุ้นกลุ่มนี้ก็ยังคงได้ประโยชน์อยู่ดีนะมอน
พลังประชารัฐเหรอ
ถูกไหม จะพรรคไหนก็ได้ <laughs> จะพลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
นะครับหรือจะเป็นภูมิใจไทย ที่จะเป็นอีกขั้วหนึ่งเนี่ยนโยบาย
อืม
มันไม่ได้แรงเท่ากับทางฝั่งเพื่อไทยอันนี้แน่นอนชัดเจนไม่ได้10,000 บาทแต่อย่าลืมนะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายเพิ่มขึ้นบำนาญจ่ายเพิ่มขึ้นเบี้ยผู้สูงอายุ
อืม
จ่ายเพิ่มขึ้น นโยบายพักหนี้ มีมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับซึ่งมันก็จะเป็นการกระตุ้น การบริโภคในประเทศอยู่ดีถึงแม้จะไม่แรงเท่ากลุ่มเหล่านี้ ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์อยู่ดีเห็นไหมไม่มันก็จะอยู่ที่แค่ได้มากหรือได้น้อย หรือ
ค่ะ
ถ้าไม่คิดอะไรมากหลังเลือกตั้ง ยังไงยังไงเนี่ยกลุ่มที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยคือกลุ่มท่องเที่ยว เช่น AOT
อ๋อใช่ใช่ใช่
CPN พวกนี้เขาก็จะไม่ได้ผลกระทบอะไรหรอกครับ ในแง่ของความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองแต่ ผมว่า สุดท้ายแล้วนะม่อนคือผมมองโลกในแง่ดีดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย การเมืองอ่ะมัน ก็จะถึงจุดที่ตั้งรัฐบาลได้อยู่ดีอ่ะ นะครับมันยังไงก็ต้องตั้งรัฐบาลได้สุดท้ายมันก็เป็นประโยชน์กับตลาดหุ้นอยู่ดีแต่เพียงแต่ว่าหลังเลือกตั้งเราควรจะเก็งกำไรหุ้นอะไรเนี่ยเราก็บอกไปละ อ่ะคราวนี้พอหลังเลือกตั้งปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ตลาดพอเราเริ่มดูมองเห็นแล้วว่ารัฐบาลจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยตลาดรับรู้ข่าวอะไรไปเรียบร้อยละ แต่สิ่งที่เราจะต้องมาเผชิญในช่วงครึ่งปีหลังหลังจากเลือกตั้งเสร็จเราก็จะต้องมาเจอกับเรื่องที่เราคุยกันในตอนต้นไงม่อน ว่าเฮ้ยเราเก็งกำไรเราก็เก็งกำไรกันไป นะครับ หุ้นที่เราเก็งกำไรก็อย่างน้อยก็สบายใจนะครับถ้าติดก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ก็ระมัดระวังละกันว่าหลังเลือกตั้งปุ๊บเราต้องไปเผชิญกับ
ค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจโลกละ นะครับเผชิญกับเงินไหลออก จากตลาดหุ้นไทยละนะครับแต่เป็นโอกาสที่ดีนะในการที่จะสะสมหุ้นในปีนี้
อืม ค่ะ
ปีหน้าผมคาดหวังอะไรหนึ่งเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวดอกเบี้ยลงมาถึงระดับจุดต่ำสุดแน่ๆภายในปีหน้าเร็วมากครับเวลาดอกเบี้ยลงแรงนะครับเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวอะไรที่เลวร้ายก็จะเคลียร์คัดกันในช่วงสิ้นปีนี้แหละระมัดระวังในช่วงข่าวร้ายในช่วงนี้แล้วกัน
อืม ค่ะ
ปีหน้าน่าจะเป็นปีที่สดใสแต่อาจจะไม่ใช่ต้นปีนะครับอาจจะเป็นกลางปีจนถึงปลายปีหน้าก็อาจจะเริ่มกลับมาสดใสได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วปีหน้า ผมว่านะปีหน้า LTF น่าจะได้มาใช้
อ๋อ
ปีหน้ามีคนกระแสเสียงพูดเยอะมากแล้วก็มีพรรคการเมืองที่ขึ้นเวทีอะครับ
อ๋อ
พูดเรื่องเศรษฐกิจก็หยิบ LTF นะครับขอให้ท่านทำจริงนะ <laughs> นะครับเห็นหลายพูดหลายพรรคมากเลยจะเอา LTF มาใช้จะไม่เก็บภาษีหุ้นแน่นอน อะไรพวกนี้ครับก็ฟังอยู่นะครับถ้าท่านไม่ทำผมจะไปประท้วงหน้ารัฐบาลเลยนะ
อืม เขาเอาเงินไปให้ประชานิยมนู่น
ไม่เข้าใจ
4-5 ล้านคนไอ้เรา
ให้
LTF กี่หมื่นคนล่ะ
ก็ให้เพียงแต่ว่าม่อนสิ่งที่พี่พูดไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะให้มีโบรกเกอร์มีรายได้เยอะขึ้นนะ
อืม ค่ะ
เคลียร์ตรงนี้ชัดเจนวัตถุประสงค์ที่ผมพูดเรื่องนี้ในหลายๆรายการเนี่ย
อืม
ด้วยเหตุผลเดียวว่าวันนี้ต่างประเทศอ่ะเขาคุมตลาดหุ้นไทย
อืม
เราไม่อยากให้นักลงทุนต่างประเทศอ่ะมาคุมตลาดหุ้นไทยเราจะตกเป็นเมืองขึ้นในตลาดหุ้น
เงินเขาใหญ่กว่า
นะไม่เอา
<laughs> ตายแล้ว
เราอยากจะมีคนที่เป็นแบ็คเราดีๆหน่อยก็คือกองทุนให้เขาอย่างน้อยถ้าคุณทุบมา
ค่ะ อืม
คุณทุบได้ไม่เต็มที่หรอกคุณจะช็อตมาหรือจะไล่หุ้นไป
อืม
มันทำไม่ได้ไม่เต็มที่หรอกเพราะว่าเรายังมีกองทัพ
อ่า
ที่แข็งแกร่ง
อืม
อยู่เบื้องหลังอยู่ประกันสังคมกองทุนบำเหน็จบำนาญไม่พอนะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่านโยบายนี้จะช่วยเราในปีหน้า นะครับในแง่ของตลาดหุ้นด้วย มันนั้นปี 2024 ก็ยัง 1,800 แต่ระมัดระวังว่าปีนี้อาจจะหลุด 1,500 นะครับ
นักลงทุนก็
อ่ะ คุณก็ได้ไปแล้วครบหมดแล้ว
อ่ะ ได้เยอะๆที่พี่กวีพูดถึงนะฮะเกี่ยวข้องกับการบริโภคนี้พวกเราเองนะฮะมีแต่ใจนะคะ พรรคไหนเนาะคือไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนตอนไหนมันก็มาจากการเลือกตั้งต้องประชานิยมนะฮะนักลงทุนนะฮะ
เราก็ต้องยอมรับเขานะเพราะว่า
ใช่ใช่มันเป็นธรรมชาติขอ
ม่อนจริงก็ เป็นธรรมชาติ
งการเลือกตั้งนะฮะนักลงทุน
เราต้อง adapt รับ
ขนาดคุณทรัมป์ยังไปตั้งกำแพงเลยทำกำแพงบอกว่าจะทำทั่วเม็กซิโกแกทำ20
กับ
กิโลทำแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องเราเอางี้ดีกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง 80% ที่เราควบคุมไม่ได้เราต้องควบคุมตัวเอง
เออ ค่ะ อืม ใช่ใช่
20% ที่เราควบคุมได้
ใช่อ่า เรื่องของเขาไปแต่เราไปกากบาทก็ยอมรับถ้ากากบาทผิดทาง
ถูกไหม เราก็ต้องยอมรับ
ไอ้พรรคที่เราเลือกเขาไม่ทำอะไรเลยเราก็ต้องยอม
ก็ยอมรับไป
รออีกสี่ห้ามไปเดินขบวนนะพอละพอละเบื่อเบื่ออย่าไปเดินขบวน
คือจริงๆระบบมันดีนะ
เดี๋ยวโดนปฏิวัติอีกเอ้ย
4ปี 4 ปีทำไม่ดีก็เปลี่ยน
ห้ามเดินขบวนละ
ก็เป็นไปตามกงเกวียนกงกรรมถ้าเราอยู่กันถึง80
อืมใช่ ยก ค่ะ
ปีเราเลือกตั้งตั้งแต่อายุ18ยัน80 ปีม่อนลองนึกดูภาพดิเราเลือกกี่ครั้งอ่ะ อุ้ยไม่ต้องซีเรียสเลือกผิดคราวหน้าเราก็เลือกใหม่ 4 ปีเลือกเดี๋ยวนี้
เออ ไม่เป็นไรเลือกผิดข้างหน้าเอออย่าไปเดินประท้วงเดินประแทงเลย
ไม่ต้องอีก4 ปีก็รออีก4 ปีก็รอไม่ต้องไปอะไรทำตามนโยบายทำตามกฎเกณฑ์ที่มันมีตั้งเอาไว้เนาะ
ฝนตกฝนตกค่ะอ่ะพี่กวีอยู่ไหมอ่ะอยู่
จ้ามันหลุดไปนิดนึงเนาะ
จ้าจ้า
มาแล้ว
ก็ยังไงก็คือการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ดีนะฮะทุนมันก็เป็นบริบทประชาธิปไตยแต่ประชาธิปไตยอาจจะคว่ำหงายคว่ำ
ไม่เป็นไร
มันก็ยังดีกว่าแอฟริกาน่ากลัวกว่า
ได้ครับ
แอฟริกานี่โอ้โหทหารปะทะกันสองทหารสองกองทัพน่ากลัวมากเราไม่อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา
<laughs> อย่ามีนะ ไม่เกิดไม่เกิด
แล้วเราอย่าเป็นเหยื่อเขาอีกพอแล้วพอละ
ไม่เกิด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 นะครับเราจะไม่ยอมให้เกิด
นะเราโดนอะไรหลายๆครั้งจำมันเยอะ ได้ค่ะพี่กวี
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวเราตามกันง่วงง่วงนักทุนอย่ามาพูดการเมืองเลยง่วงง่วง
ค่ะ
<laughs> โอเคได้ค่ะพี่วีขอบคุณค่ะ
โอเคได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะหุ้น CPO หุ้น Home Pro นะทั้งทุนแล้วก็หุ้นหลายๆตัวนั่นเองแมคโครต่างๆนะเกี่ยว